สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่รายการ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรามีแทนโอป้านะครับอยู่กับ lOvercast นะครับ ขอเสียงครับ
ขั้นเทพโพซีอุสเนอะเหี้ยหลอกขายเหรียญนะนะ
เฮ้ยเดเพอร์ซิอุสเพอร์ซิอุส
หลอกขายเหรียญคนอื่นเนาะหลอกขายเหรียญหลอกขายเหรียญ
เพอร์ซิอุส
เอ้ยมีคนเข้ามาใครอ่ะเอ้ยถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
โมไปทั่วโมไปทั่ว
เฮ้ยเจทำไมเจที่ใส่อย่างเงี้ยในเฟซบุ๊กก็เจด่าคนอื่น
นี่พังเหรอสร้างพีระมิดเหรอ ไอ้นี่มาอีกแล้ว
เอ้ยถ่ายคลิปอยู่ป้าง
Get out
อ๋อเออ
อ่าให้ป้าขายแหละป้ามี Team Fortess ป่ะ เฮ้ยเจ๊เจ๊นี่นี่พี่หญิงอะพี่หญิงอะเจ๊พี่หญิงอะ
ไหนอะ
ไปแล้วพี่หญิง
เราไม่รู้เราเล่นอยู่
ดูเทพเปิดบูธนะครับโอเค
อ้าวอันนี้เขาให้ทำอะไรเหรอให้ยิงพร้อมพันไม่เหรอแล้วมาอยู่ทำไมตรงเนี้ย
โอ้ไม่ใช่ มันไม่ใช่เวลามั้งไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวป๊อปฮันเนี่ยรู้เลย
I'm giving you a bonus.
ท่านเทพเบอร์ซิอุสมีเบอร์ซิอุสด้วย เรารู้ว่าเจชอบ
ใครเป็นคนวาง วะ
Mission ends in sixty seconds.
เรารู้ว่าเจเชื่อเพอร์ซิอุส
ไอ้อ้วนเพอร์ซิอุส เชื่อก็เฮียแล้ว
ซึ่งหลอกขายมันบอกว่ามันเป็นคนสร้างพีระมิด
เหรียญ
First blood, finally!
สร้างอะไรนะ
มันบอกมันเป็นคนสร้างพีระมิด
พ่อมึงอะ
เพอร์ซิอุสบอก ถ่ายทอดพลังไปทั่วโลก
เออมันบอกมันบอกพี่เอไงบอกพี่เบที่โพสไปในเฟซอะบอกว่าอะไรนะ อะไรลักกี้ลูซี่อันนี้แหละลักกี้ รักอันนี้แหละบอก
Mission ends in thirty seconds.
พี่เบกับพี่เจมอะสกิททีวีอะบอกว่าถ้าไม่เกิดถ้าอะไรไม่ติดต่อไว้เจ็ดภายในอะไรนะสามวันหรือเปล่าวะจำไม่ได้อะจะเกิดเรื่อง เอช ทู โอ ท่วม
ปัญญาอ่อนเพอร์ซิอุสมันปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เออ ใช่อย่ามาตีกูแล้วกัน
เออ
เฮ้ยแล้วเรายังไม่เจอพันเลยอะเรายังเล่นอยู่เลย
ที่รู้เราคิวสอง ตัวแล้วเนี่ย
Mission ends in ten seconds.
นะครับ
I'm giving you a bonus.